ดูภายในของโบสถ์วัดศิริมังคละเต่างอย พาท่านผู้ชมดูภายในของโบสถ์ วัดศิริมังคละเต่างอย ไหลเรือไฟ อ๋อ ไหลเรือไฟลำน้ำพุง แหล่งเชี่ยวชาญด้าน ไม้กวาด อันนี้ปฐม เทศนา อันนี้อ่านว่าอะไรนะ โบราณคดีบึงสา พญาเต่างอย คู่เมืองลือเลื่อง ศรัทธาไกล อันนี้ ปางปรินิพพาน ดูภายนอกทีนี้ อันนี้ประวัติอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้คนที่
สร้าง
รายนามสร้างพระธาตุไหมคะแม่
อืม
ตอบุญ
บุตร
รายนามผู้สร้างพระธาตุเจดีย์กัสส
ฝั่งโน้นก็มีนะคะ
จำปา
ปะ
เยอะเยอะมากเลยนะคะแม่
บุต รอ
กัสสปะ
ฝั่ง
วอริว
ชยมงคล
ฝั่งโน้นก็มี
องค์รอง
รอวออิ
ทิศเหนือ
บุตร บออิ วิ
วิ
อันนี้วันนี่
วิชา
แผ่นเสริมดวงมหามงคลพระธาตุเจดีย์กัสสปะชยมงคลวัดสิริมังคละเต่างอย
วิชา คุณแม่จำปาบุตรวิชา
เก่งมากไปค่ะมาไป
ไป
ไหนพี่ไข่คือรูปเขาอยู่ไหน
แต่มองน้องเบสไปตี้
อ๋อแต่เขารูปเอาใช่ไหม
นี่ไงเรือที่เขาใช้ในการ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ
แต่เขามีพิธีอะไรไหลเรือไฟอะไรด้วย
นี่มีเรือพิธีไหลเรือไฟ เออ เรือสำหรับพิธีไหลเรือไฟ เขากำลังบูรณะใหม่นะเนี่ยสนี่นะ นี่ไงเรือ อ๋อ สำหรับทำพิธี ไหลเรือไฟเหรอ อันนี้ หอระฆัง หอกลอง มีโรงครัว